สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะฮะในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เราก็อยู่ในเกมโยกังยุทธภพครบสลึงกันนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็จะต้องมาร่วมกิจกรรมกันสักหน่อยนะฮะกิจกรรมเป่ายิ้งฉุบที่เท่าพยากรณ์นะ ก็เห็นหลายคนบ่นกันมากเลยนะครับผมว่ามัน <coughs> อะไรกันนะผมปรับ rate ใช่น่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องลองกันสักหน่อยแหละครับ นะแต่จริงๆผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอกครั้งละ ห้า เอ็ม มันก็แพงไปนะค้อนกรรไกรกระดาษนะฮะผมสายได้แบบว่าอยากจะแบบกดเองอะไรแบบเนี้ย ก็ค้อนกรรไกรกระดาษหรือว่าสุ่มนะฮะผมจะแพ้ต่อเนื่องหรือเปล่า อ่ะสุ่มครั้งแรกกัน ชนะ ได้ยามา ชนะหนึ่งครั้งควรดีใจไหมเนี่ย สุ่มอีกทีดิ เสมอรอดไป ปั๊บ แพ้แล้ว นั่นไงกลายร่าง ยาเจ้าปัญหาครับ นะ คือถ้าให้ขายได้ก็ยังดีนะได้ขายให้ตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็มองว่าอย่างนั้นนะครับ เสมออีกแล้วอะไรวะเนี่ย อ่ะชนะสองครั้งครับได้ยันมา เฮ้ย ยากแน่แพ้แล้ว เอ้ยชนะได้แค่สองครั้งโอเคแพ้ต่อแพ้ต่อเนื่องเลย แพ้เยอะเกินไปละ เอ็งจะแพ้เยอะเกินไปละ อืม ขยันแพ้เนาะ หนึ่งวันต่อเนื่องโอ้ได้ลายดำมาว่ะเสมอ <laughs> อ้ายตาย นี่ตายแพ้ต่อ เออเสมอ แพ้ ชนะ โอเค แพ้ต่อเนื่องเลย อืม เอาจริงๆยาพวกนี้เราอยากได้นะเอาไว้เวล อืม ได้ยันมาใบหนึ่งว่ะ เดี๋ยวผมย่อยอันนี้ทิ้งก่อน เกินไปแล้วนี่เราเลือกอะไรอยู่อ่ะ กระดาษเหรอ เต็มเต็มที่แล้ว กระดาษชนะบ่อยนะดูทรงแล้ว เสมอว่ะ แพ้ว่ะ อันนี้กี่ครั้งอันนี้หนึ่งครั้งอันนี้กี่ครั้งสามครั้งอ๋อมีทั้งหนึ่งครั้งสามครั้งปนกันอีก สิบครั้งยังดีนะ มันรกคลังว่ะ แล้วนี่ชนะสูงสุดสามครั้งเหรอ เออชนะสูงสุดสามครั้งโคตรเท่เลย แม่งเสมอก็ออกบ่อยเหลือเกิน อ่ะไม่มีช่องว่าง กูไม่รู้จะว่างยังไงเหมือนกัน ดูตรงแล้ว ยันกิจกรรมมา ยัน โอเค โอเค มันก็ไม่เชิงว่ามีช่องอยู่แล้วนะ ไอ้พวกนี้มันอืมผูกมัดไป มังกรใส่ไม่ได้ เออแม่งบางทีอยากให้ไอ้ที่มันมัดรวมเข้าที่เดียวกันเลยแหละ มันเปลืองช่อง ถามว่าเอาเงิน ห้าเอ็ม เนี่ยแลกกับยา ป้องกันไอเนี่ยไอหนึ่งวันเนี่ยผมมองว่าคุ้ม เออสายเวลอะคุ้มกดไปแล้วคุ้มนะ เอออึดถึกบึกบึนเวลได้สบาย เออ แต่ตอนนี้ชนะไม่เกินสามครั้งอะ บ้าจริง แพ้ต่อเนื่องเลย สุ่มชนะให้นะ อ่าช่องไม่ว่าง เอาไงดีเพื่อน เหมือนเป็นการสุ่มที่แบบว่าไม่มีโอกาสที่ว่าจะชนะเกินสามครั้งเลย เฮ้ยสองครั้งว่ะ สามครั้งว่ะ ชนะสามครั้งแล้วว่ะ เอาเรื่องนะ ใช่ป่ะ มันดูตรงไหนว่าเราชนะแล้วตอนเนี้ย อ๋อเนี่ยชนะติดต่อกัน ต่อเนื่องสามครั้งคืออันนี้ใช่ไหม กันไกล สี่ครั้งนะฮะอุ้ยชนะสี่ครั้งแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ แล้วเราจะสุ่มอะไรดี คอน แพ้พ้น จบแล้วชีวิต ไม่มีช่องว่าง ขอบคุณนะ เสมอกันไกลค้อนแม่งทุกกันไกล กันไกลเหรอมันออกกระดาษกระดาษห่อค้อนเราก็เอากันไกลตัดกระดาษ แน่ ช่องว่างไม่พอว่ะ ลายดำนี้ย่อยทิ้งไหม ลายดำมันบวกอะไรบ้าง ไม่บวก อี เอ็กซ์ พี ไม่มีปัญหากดทิ้งไป อ้าวแพ้เลย อะไรยะ โอ้แป๊บเดียวตังค์หมดไปเยอะนะ ชนะ ปั๊บเสมอ ค้อน เสมอโอเคค้อนค้อน กรรไกรค้อนกระดาษมันต้องออกกรรไกร กระดาษอ้าวแพ้ซะงั้น อะไรวะ โอเค คือของก็รกคลัง ของก็รกคลังคลังครับ ไอ้ที่กดเนี่ยคือเต็มไปหมดเลยใช่ไหมนะ กดยาเล่น ถูกต้องป่ะเขาเขากดยาเล่นแน่เลย เราก็กดด้วย เป็นขวดใช่ไหมนี่ เฮ้ย เป็นขวดมันดีกว่าอันนี้นี่ว่ะ ไอ้กลมๆนี่ได้น้อยห้าสิบเอง พลาดแล้วเรา กดผิดชีวิตเปลี่ยนกี่วันแล้วเนี่ยห้าวัน โอ้ยควรเวลไหมเนี่ย กดสักขนาดนี้ควรเวลแล้วแหละ เฮ้ยเราเหลือพวกห้าสิบไว้ทำไมทีนี่ อันนี้กดไว้เป็นอาทิตย์แล้ววะ เราจะชนะเกินห้าครั้งไหมสี่ครั้งอะสูงสุดตอนเนี้ย แพ้ด้วย สุ่มเลยไหม โอ้สิบหกครั้งสิบสี่ครั้งแพ้ต่อเนื่องสิบสี่ครั้งแพ้ต่อเนื่องสิบหกครั้ง แพ้ เกินไป เรนดอมนี่คือ อ่ะ ชนะสามครั้งต่อเนื่อง แพ้ไม่นับ อะไรครับเนี่ยแป๊บเดียวเต็มช่องอีกแล้ว ยาเต็มไปหมดเลย อี เอ็กซ์ พี อ่ะ อี พี ใส่ลูกแก้วฝึกฝนไม่มีลูกแก้ว กดซ้ำกันไม่ เอ้ยกดซ้ำกันไม่ได้นี่ท้อแท้ ขอยังชุบครั้งละ ห้าเอ็ม นะเนี่ย คิดอะไรไม่ออกครั้งละ ห้าเอ็ม นะครับ ชนะหนึ่งครั้งนะครับผมชนะสองครั้งเสมอซะงั้น แพ้ต่อแล้วครับ อะไรจะแพ้เปิดหนีวะ เออเทพเท่าพยากรณ์จริงแหละ โอ้โหชนะไม่ถึงห้าครั้ง มันไม่เหมาะกับผมแล้วแหละ อืมเสมอหมดเลยวะ หนึ่งครั้ง แพ้แหละ มันท้อแท้ ไม่มีช่องว่างแล้ว เออเอาเรื่อง ได้ยันมาอีกแล้ววะ ยันต้องเอาไปเก็บในคลัง ผมพลาดตอนผมกดไอ้นี้ไปอ่ะดิ กดหนึ่งร้อยมันควรเวลนะ เนี่ยควรเวลแล้วเนี่ย ป้องกันกับโจมตีมอนเตอร์ขนาดใหญ่ buff สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง ถ้ากดขนาดนี้มันต้องไปเวลอ่ะ มันน่าเวลอ่ะจาน เบื่อของที่มันรวมไม่ได้ชีวิตมันเศร้า ทำกิจกรรมมาแบบนี้เนี่ย ต่อยเอากูเลยดีกว่า หนึ่ง ไม่ได้ เสมอหมดเลยคิดดู ชนะครั้งที่หนึ่งครับมังกรดำมาอีกแล้ว มังกรดำนี่ย่อยไปหลายตัวแล้วนะ แพ้แล้ว ควรเล่นไหมทุกคน ชนะครั้งที่หนึ่งนะครับ ชนะครั้งที่สองครับ แพ้แล้วครับ แพ้สามครั้งซ้อนครับ ชนะครั้งที่หนึ่งครับ แพ้ต่อแล้วครับ จบ ช่องเต็ม โอเคถ้าใครอยากจะเล่นก็มาเล่นนะแต่ผมคงไม่เล่นแล้วผมทำคลิปให้ดูแค่นี้แหละ ชนะสูงสุดกี่ครั้งอะดูก่อน ชนะต่อเนื่องอ่ะมันไม่มีสถิติของเราให้ดูอะ รู้สึกสูงสุดไม่ไม่สี่ก็ห้าครั้งแล้วครับ อืม ครั้งก่อนครั้งก่อนนู้นน่ะนะ เราแพ้ชนะตั้งประมาณสักสิบสองครั้งมั้ง อืม แต่ไม่ถึงสิบห้าใช่ไหมแต่สิบสองครั้งที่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 รู้สึกว่าเราจำได้ โอ้สิบวันเลยเวลได้เลยเนี่ย เนี่ยถ้าได้แบบนี้ยกตี้เนี่ยแล้วกดไหลมนทินแล้วก็ไปเวล มองว่าโอเค มองว่าโอเคนะไปเวลได้สบาย คืนนี้ค่อยว่ากันแต่ต้องปั๊มทุกตัวไหมเนี่ย ปั๊มทุกตัวประมาณสัก กี่ เอ็ม อะ ตัวร้อย เอ็ม ตัวร้อย เอ็ม ให้ได้ประมาณเจ็ดวัน เจ็ดวันแล้วไปเวล ผมว่าโอเคนะ ร้อย เอ็ม เวลได้เจ็ดเวลเวลเวลอันนี้ได้ได้ buff อันนี้มาเวลเจ็ดวัน โอเคเลยแหละ สำหรับคนที่เวลผมว่ามันเป็นอะไรที่เออดีนะร้อย เอ็ม เนี่ยประมาณร้อย เอ็ม หรือสองร้อย เอ็ม เนี่ย ได้ยานี้มากด ได้พวกนี้มันไอพวกนี้ไม่ไม่เท่าไหร่หรอกไอพวกนี้มันใส่ในลูกแก้วดึงลูกแก้วเฉยๆ เก็บให้ลูกแก้วเต็มแต่ผมมองว่าเนี่ยเจ๋ง และเนี่ยดูไม่มีคุณค่าเลยอ่ะ นะเพราะมันแค่เท่าไหร่เองอ่ะ ห้าสิบ ย่อยก็ไม่ได้ย้ายใส่คลังก็ไม่ได้ ลายมังกรดำเนี่ยจริงผมไม่ควรย่อยนะผมกดได้นะเพราะมันจะช่วยนิดนึงไง สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ ทั้ง skill ทั้งโจมตีทั้งป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ค่าชีวิต แต่ถ้ากดในส่วนของลายเขียวน่าจะดีกว่า นะครับ ใครลองเป่ายิงชุบเล่นแล้วแบบได้เยอะกว่าผม ผมก็ว่าน่าจะมีคนได้เยอะผมอะนะครับผมเพราะว่าดวงผมเนี่ยมันมันมันไม่เหมาะกับการที่แบบมาเสี่ยงดวงนี้ นะครับผม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ